มาใส่ที่นี่แหละ เป็นปุ๋ยไปเลย เดี๋ยวมันก็เน่าไปเองของมัน ใส่ทุกอันเลย เพราะว่าลุงแผนบ่มีขี้ควาย บ่มีมูลสัตว์ ก็เลยใส่วิธีนี้ พริก บักพริก หอบไปเรื่อยพี่น้อง ไปใส่ต้นบักพริกเฮา ใส่ต้นไม้เฮา หอบไปเลยเนี่ย แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันก็เน่าไปเองของมัน